ครับสวัสดีครับ ท่านผู้บริหาร พี่น้องเพื่อนครู ในโรงเรียนสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 4ผมนายเจนชิตทับหมีผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 4ในยุคดิจิตอลสื่อเทคโนโลยีเป็นเครื่องมือสำคัญอีกรูปแบบหนึ่งที่ช่วยครูจัดการเรียนการสอน รวมไปถึงเป็นการพัฒนาผู้เรียนให้ดียิ่งขึ้น เนื่องจากปัจจุบันเด็กๆมีความรู้ความสามารถทางด้านเทคโนโลยีมากขึ้น อีกทั้งอุปกรณ์ต่างๆที่รองรับการเรียนรู้ของนักเรียนค่อนข้างหลากหลาย และเพื่อให้ผู้เรียนได้เกิดสมรรถนะต่างๆ การนำเทคโนโลยีมาบูรณาการร่วมกับการจัดการเรียนการสอนจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ และมีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่งในการเปิดโอกาสให้ผู้เรียน ได้ใช้ความสามารถของตนเองในการเรียนรู้ได้อย่างเต็มที่ อีกทั้งยังกระตุ้นความสนใจในการเรียนรู้ได้มากขึ้น จากการใช้เทคโนโลยีในการสร้างสื่อให้มีความหลากหลาย และยังเป็นการเตรียมความพร้อมของนักเรียนเพื่อเข้าสู่สังคมยุคใหม่ ดังนั้น เทคโนโลยีจึงเป็นทางเลือกในการเรียน เพื่อตอบสนองการเรียนรู้ที่แตกต่างของนักเรียนได้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 4เป็นองค์กรคุณภาพ โปร่งใส ตรวจสอบได้ สร้างคนดีมีความสุข ได้มีการขับเคลื่อนนโยบายและจุดเน้น ด้านการพัฒนาครูและบุคลากรทางศึกษา โดยมีประเด็นสำคัญดังนี้ 1. การขับเคลื่อนกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อส่งเสริมสมรรถนะด้านการจัดการเรียนรู้ของครูและบุคลากรทางศึกษา 2. ส่งเสริมครูและบุคลากรทางศึกษา ใช้เทคโนโลยีดิจิตอลในการจัดการเรียนรู้และผลิตสื่อการเรียนรู้เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 4 จึงได้จัดการอบรมติดปีกการจัดการเรียนรู้สู่คุณภาพ ผู้เรียนด้วยเทคโนโลยีดิจิตอลปีที่ 2 ตอน Upskill เทคโนโลยีในชั้นเรียนและวง PLC ทักษะความเข้าใจและใช้เทคโนโลยีดิจิตอลของครูในการจัดการเรียนรู้ และส่งเสริมให้ผู้บริหารคณะครูใช้เทคโนโลยีดิจิตอลเพื่อขับเคลื่อนกระบวนการ PLC ผู้เข้ารับการอบรมจะได้เรียนรู้บทเรียนผ่านช่องทาง YouTube เกี่ยวกับ เทคโนโลยีการศึกษา 4 บทเรียนประกอบด้วย บทเรียนที่ 1 เทคโนโลยีสนับสนุนชั้นเรียนและวง PLC บทเรียนที่ 2 ไมโล กระดานระดมสมอง บทเรียนที่ 3 Padlet เว็บไซต์แสดงความคิดเห็น บทเรียนที่ 4 Classroom Screen ไว้บอร์ดออนไลน์อัจฉริยะ เครื่องมือเหล่านี้ผู้เข้ารับการอบรมสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน และขับเคลื่อนกระบวนการ PLC ภายในโรงเรียนระหว่างโรงเรียน หรือเป็นแหล่งร่องรอยหลักฐานในการบันทึก PLC ท้ายนี้ก็ ขอเชิญชวนพี่น้องเพื่อนครูในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 4มาร่วมกันอบรมเยอะๆนะครับ ครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอุไรวรรณสุรพี ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 4 ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องเทคโนโลยีการศึกษาค่ะ ปัจจุบันเราปฏิเสธไม่ได้เนาะว่าเทคโนโลยีที่เจริญรุดหน้าไปอย่างรวดเร็ว ได้เริ่มเข้ามามีบทบาทนะคะสำคัญกับวงการศึกษาเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นความมุ่งมั่นพัฒนา ขีดความสามารถในการออกแบบการสอนให้ดียิ่งขึ้น หรือจะเป็นบริบทจากสถานการณ์แพร่ระบาดนะคะของระดับโลกของไวรัสโคโรนา 19 เนาะที่บีบบังคับ วงการศึกษาทำให้วงการศึกษาเนี่ย มีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดครั้งยิ่งใหญ่นะคะ โดยเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับการเรียนการสอนของเราจะมี 3 ลักษณะนะคะก็คืออย่างที่ 1 การเรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีนะคะหมายถึงว่าการเรียนรู้ระบบการทำงานของระบบคอมพิวเตอร์เรียนรู้จนสามารถใช้ระบบคอมพิวเตอร์ได้นะคะทำระบบข้อมูลสารสนเทศแล้วก็สื่อสารข้อมูลทางไกลโดยใช้อีเมลอินเทอร์เน็ต ได้นะคะตรงนี้ซึ่งถือว่าเป็นความสำคัญอย่างยิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้กับคอมพิวเตอร์นะคะ2ก็คือการเรียนรู้โดยใช้เทคโนโลยีก็คือการเรียนรู้ความรู้ใหม่ๆฝึกความสามารถทักษะนะคะบางประการที่ใช้ในการสื่อสารเทคโนโลยีเช่นคอมพิวเตอร์ช่วยสอนนะคะเรียนรู้ทักษะใหม่ๆทางโทรทัศน์ที่ส่งผ่านดาวเทียมนะคะการค้นคว้าเรื่องที่สนใจผ่านอินเทอร์เน็ต อย่างที่ 3 ก็คือการเรียนรู้กับเทคโนโลยีนะคะได้แก่การเรียนรู้ด้วยระบบการสื่อสาร2ทาง Interactive นะคะกับเทคโนโลยีเช่น การฝึกทักษะภาษากับโปรแกรมที่ใช้ข้อมูลย้อนกลับนะคะถึงความถูกต้องคือ feedback การฝึกการแก้ปัญหานะคะสถานการณ์จำลองนะคะเป็นต้นนะคะตรงนี้นะคะจากที่ได้กล่าวมาเนาะจะเห็นว่าประโยชน์เทคโนโลยีสำหรับผู้เรียนนะคะจะรับประโยชน์หลายประการเลยทำให้ผู้เรียนมีโอกาสใช้ความสามารถของตนเองในการเรียนรู้อย่างเต็มที่ ผู้เรียนมีโอกาสตัดสินใจในการเลือกเรียนตามช่องทางนะคะที่เหมาะสมกับความสามารถของตนเอง ทำให้กระบวนการเรียนรู้ง่ายขึ้นนะคะทำให้ผู้เรียนเรียนรู้ในทุกเวลาทุกสถานที่ anywhere anytime นะคะตามนโยบายของสพฐเนาะที่ได้กำหนดให้เรานะคะทำให้การเรียนมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นลดเวลาในการเรียนรู้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้มากกว่าเดิมในเวลาที่เท่ากันทำให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ทั้งในทางกว้างและแนวลึกและที่สำคัญก็คือเป็นการฝึกนะคะ การคิดวิเคราะห์ความสามารถในแก้ปัญหาของเด็กได้ด้วยตนเองได้ยิ่งมากยิ่งขึ้นค่ะ ก็สำหรับวันนี้เนาะจากที่กล่าวมาทั้งหมดนะคะก็จะเห็นว่าเทคโนโลยีเนี่ยมีความสำคัญมากต่อผู้เรียนนะคะสำหรับรองเองนะคะก็อยากจะฝากให้ทางโรงเรียนนะคะผู้บริหารสถานศึกษาแล้วก็คุณครูนะคะได้ใช้เทคโนโลยีในการขับเคลื่อนนะคะการสอนของเด็กให้ได้มีการเรียนรู้ให้ทันต่อโลกกว้างนะคะให้เขาเป็นคนฉลาดคิดฉลาดเรียนรู้เพื่อเขาจะได้ปรับตัวเองให้อยู่ในสถานการณ์โลกปัจจุบันได้อย่างมีความสุขนะคะไปพร้อมกันกับนโยบายสพฐที่ว่าเรียนดีอย่างมีความสุขค่ะวันนี้ก็ขอนำเสนอการเรียนรู้กับเทคโนโลยีเพียงเท่านี้นะคะก็อย่าลืมทางโรงเรียนคุณครูทุกคนอย่าลืมนำเทคโนโลยีไปใช้ในการจัดเรียนการสอนนะคะขอบคุณค่ะ
เรียนท่านผู้บริหาร คุณครู บุคลากรทางการศึกษาที่เคารพทุกท่านนะคะ ดิฉัน นางธัญพรภูมิรินทร์ผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา วันนี้ จะมานำแลกเปลี่ยนความรู้ดีกว่านะคะให้ เกิดความชัดเจนในการที่จะเรียนรู้ร่วมกันนะคะในเรื่องของชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เราทราบกันดีอยู่แล้วว่า Professional Learning Community หรือ PLC เนี่ยนะคะเป็นกระบวนการสร้างการเปลี่ยนแปลงโดยเรียนรู้จากการปฏิบัติงานของกลุ่มบุคคลที่มารวมตัวกันเพื่อทำงานร่วมกันนะคะ แล้วก็สนับสนุนซึ่งกันและกันทั้งนี้โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนร่วมกันวางเป้าหมายการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน และตรวจสอบสะท้อนผลการปฏิบัติงานทั้งในส่วนบุคคลและผลที่เกิดขึ้น โดยรวมผ่านกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การวิพากษ์วิจารณ์การทำงานร่วมกันการร่วมมือร่วมพลังโดยมุ่งเน้นการส่งเสริมการเรียนรู้อย่างเป็นองค์รวมนะคะ ซึ่งการดำเนินงานนั้นอย่างน้อย 5 ประการที่เราควรรับทราบนะคะ ที่ 1 มีเป้าหมายร่วมกันในการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาผู้เรียนให้พัฒนาอย่างเต็มตามศักยภาพ 2. มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากหน้าสถานการณ์จริงของชั้นเรียน นะคะ 3. ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องร่วมเรียนร่วมพลังพนุนเสริมให้เกิดการสร้างความเปลี่ยนแปลงตามเป้าหมาย ประการที่ 4 มีการวิพากษ์สะท้อนผลการเรียนรู้พัฒนาผู้เรียน และประการที่ 5 สุดท้ายมีการสร้าง Hope ให้ทีมงานคำว่า Hope ในที่นี้ประกอบไปด้วย Honesty and Humanity เป็นการยึดข้อมูลที่เกิดขึ้นและการเคารพกันและกันอย่างจริงใจ ตัวที่ 2 Option and Openness เป็นการเลือกสรรสิ่งที่ดีที่สุดให้ผู้เรียนและพร้อมเปิดเผยเปิดใจเรียนรู้จากผู้อื่น ตัวที่ 3 Patience and Persistence เป็นการพัฒนาความอดทนและความมุ่งมั่น ทุ่มเท พยายามจนเกิดผลชัดเจน ประการที่ 4 ตัว Efficiency and Enthusiasm เป็นการสร้างความเชื่อมั่นในผลของวิธีการจัดการเรียนรู้ ที่ มีผลและส่งผลกระตือรือร้นที่จะพัฒนาตนเองอย่างเต็มที่นะคะ สำหรับความสำคัญของชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพนั้นท่านทราบกันดีอยู่แล้วว่า มีความสำคัญอยู่ใน2ประเด็นใหญ่ๆ ประเด็นที่ 1 ผลดีต่อครูผู้สอนแน่นอน ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพส่งผลต่อครูผู้สอนกล่าวคือ ลดความรู้สึกโดดเดี่ยวงานสอนของคุณครูเพิ่มความรู้สึกผูกพันต่อพันธกิจและเป้าหมายของโรงเรียนมากขึ้น โดยเพิ่มความกระตือรือร้นที่จะปฏิบัติให้บรรลุพันธกิจอย่างแข็งขัน อันเกิดความรู้สึกว่าต้องการร่วมเรียนรู้ และรับผิดชอบต่อพัฒนาการ การที่จะทำให้ผู้เรียนนั้นถือเป็นพลังการ เรียนรู้ซึ่งส่งผลต่อการปฏิบัติการสอนในทุกมิติ ประเด็นที่2ค่ะ ผลดีต่อผู้เรียนแน่นอนเมื่อมีผู้สอนก็ต้องมีผู้เรียน เราพบว่าชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ส่งผลต่อผู้เรียนอย่างมากเลย นั่นก็คือสามารถลดอัตราการตกซ้ำชั้นและจำนวนชั้นเรียนที่ต้องเลื่อนหรือชะลอการจัดการเรียนรู้ให้น้อยลง อัตราการขาดเรียนลดลง มีผลสัมฤทธิ์ในวิชาวิทยาศาสตร์ ประวัติศาสตร์ และวิชาการอ่านที่สูงขึ้นอย่างเด่นชัด เมื่อเทียบกับโรงเรียนแบบเก่าๆ สุดท้าย นะคะ ก็คือมีความแตกต่างกันในด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระหว่างกลุ่มนักเรียนที่มีภูมิหลังไม่เหมือนกันและลดลงอย่างชัดเจนค่ะ ท่านผู้บริหารคะคุณครูคะท้ายที่สุดนี้ก็อยากจะฝากให้กับ ท่านผู้บริหารและคุณครูว่าการจัดการเรียนรู้ที่ผ่านกระบวนการ PLC นั้นมันไม่ได้ยากเลย มันอยู่ที่ร่วมพลังร่วมใจให้เกิดการเรียนรู้ที่ ชัดเจนแล้วก็มีส่วนร่วมกับทุกภาคส่วนหมายความว่าทั้งท่านผู้บริหารโรงเรียนทั้งคุณครูผู้สอนแล้วก็ตัวนักเรียนเองทั้งนี้เพื่อเป้าหมายคุณภาพของผู้เรียนที่เราต้องการ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ในการจัดการเรียนรู้หรือพัฒนาคุณภาพการศึกษาเพื่อเด็กเรานะคะ ท้ายที่สุดนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขกับการทำงานในทุกมิตินะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ